เรามาคาดการณ์สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นที่ Sao Paulo Grand Prix นะก่อนอื่นต้องบอกว่านี่เป็นเป็นการแบบว่าคาดการณ์โดยที่ตัวผมเองนะความคิดเห็นส่วนตัวแบบเน้นๆเลย ผมเชื่อว่า Red Bull เนี่ยน่าจะเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะเก็บทุกๆ แต้มที่มีในสนามนี้ให้ได้ ในส่วนของ Max Verstappen เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติรถเขาเนี่ยสมบูรณ์เขาก็พร้อมที่จะคือก็ไม่เป็นสองรองใครอ่ะเชื่อเลยว่าจะสู้กับแมคคาเรนได้แบบสบายแน่นอนนะครับส่วนสองแมคคาเรนเนี่ยถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาใน main race เนี่ยผลงานอาจจะไม่ได้ติดอยู่ในอันดับโพเดียมนะแต่ว่าแมคคาเรนเองก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะครับในช่วงของ sprint race ของการ qualify ใน main race เองที่สามารถเก็บตำแหน่ง pole มาได้ และผมเชื่อว่าแมคคาเรนเนี่ยน่าจะได้รับบทเรียนจากปีที่แล้วไปพอสมควร เพราะฉะนั้นการขับที่นี่ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยแม็กสองแมคคาเรนน่าจะมีความระวังตัวประมาณหนึ่งนะครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวรถจนต้องแบบตัวเองต้อง ดี เอ็น เอฟ ซึ่งก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันน่าจะละเอียดอ่ะเออมันมันน่าจะเป็นอารมณ์ที่ละเอียดแบบไม่มีจังหวะบู๊มากมายอะไรในส่วนของแถวหน้านะเออส่วนแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเนี่ยเขาก็บู๊อยู่แล้วแหละตอนนี้เนี่ยเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะนะครับส่วนแลนโดนอริสเองก็คงต้องระวัง ส่วนผู้ท้าชิงอีกคนหนึ่งนะครับในตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยก็คือทางด้านของออสการ์เพียสตรีออสการ์ต้องกลับมาได้แล้วนะครับในสนามนี้ทำยังไงก็ได้ครับออสการ์ถ้าหากยังอยากจะลุ้นตำแหน่งแชมป์โลกนะครับต้องรีบคืนฟอร์มให้ไวเลยเออแล้วก็ที่อินเตอร์ลากอสเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดี เพราะว่ามีการแข่งขันสอง session ด้วยกันนะครับก็คือทางด้านของ sprint แล้วก็ main race โดยถ้าจะให้คาดการณ์นะครับถึงสามอันดับบนโพเดียมเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะเพราะว่าที่สนามนี้เองเนี่ยมักจะมีการพลิกผันอยู่ตลอดนะแต่ว่าถ้าจะให้คาดการณ์ผมก็มองว่าแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่า สอง นักแข่งจากแมคคาเรนส่วนโพเดียมอันดับ สอง และ สาม เนี่ย อันดับ สองเนี่ยผมคิดว่าไม่แลนโดนอริสก็ออสการ์เพียสตรีแหละ แต่อันดับ สาม เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจอร์จรัสเซลเนี่ยก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะในกลุ่มในกลุ่มหัวแถวนะเขามักจะเกาะติดอยู่กับกลุ่มหัวแถวอยู่ตลอด แล้วก็พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างนะครับที่จะขึ้นไปให้ได้ ผมคิดว่าอันดับที่สามเนี่ยน่าจะเป็นของ Mercedes อย่างจอร์จรัสเซลนะแล้วก็ หนึ่งแมคคาเรนเนี่ยอาจจะร่วงลงมาในอันดับต่อๆมา แต่ก็นั่นแหละครับเป็นการคาดการณ์แบบสนุกๆนะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ